ละครชีวิตรักสะใภ้ไซด์ไลน์ตอนที่8ฉันถามเธอตรงๆนะจอย กระเพราเป็นหลานของฉันใช่ไหม ไม่ใช่หรอกค่ะคุณหญิง กระเพราเป็นลูกฉันค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่ยุทธแล้วก็คุณหญิงเลย อย่ามาโกหกฉันเลย ได้โปรดให้อภัยกับความเลวของฉัน แล้วก็ลูกชายฉันด้วยเถอะ ที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าฉันบังคับ เอาไว้ให้เป็นเรื่องอนาคตดีกว่านะคะคุณหญิง จอยยิ้มให้แต่ไม่รับปากว่าจะให้อภัยกับวีรยุทธ์หรือไม่ เวลาว่างจากการขายอาหาร จอยก็มาดูแลคุณหญิงเนตรมณี ดูแลบ้านดูแลช่องให้ เด็กหญิงกะเพราเองก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณหญิง ช่วงนี้คุณหญิงอาการดีขึ้นมาก ลุกมานั่งรถเข็นได้ แต่ก็ยังเดินไม่ได้ และมักจะคลุกอยู่ในห้องส่วนตัว เพื่อถักเสื้อกันหนาวให้กับหลานสาว และอดีตลูกสะใภ้อย่างจอย หวังว่าเธอคงจะให้อภัยฉันได้บ้างนะ จอย คุณหญิงรู้สึกมีความสุขและสงบขึ้น ความจริงแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องร่ำรวยอะไรมากมาย ขอแค่อยู่แบบพอเพียงและได้อยู่กับคนที่รัก แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ทางด้านวีรยุทธ์เองก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างขึ้นมาใหม่ มีลูกค้าเห็นฝีมือก็มาจ้างแล้วหลายราย ผมตกลงให้คุณสร้างบ้านให้ ราคาเท่าไหร่ผมไม่เกี่ยง จริงเหรอครับท่าน ขอบคุณมากครับ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลยครับ วีรยุทธ์หัวใจพองโตที่ได้รับคำชมจากลูกค้า ถ้ากู้สถานะทางการเงินของตัวเองขึ้นมาได้ จนร่ำรวยเหมือนเดิม เขาก็จะขอจอยแต่งงาน และจะไม่มีวันนอกใจเธออีก ทางด้านมิเรียมเองนั้นก็กำลังแย่ หลังจากที่เลิกกับวีรยุทธ์ เธอก็ไม่ได้เงินติดตัวมาอะไรมากมาย เพราะเขาก็เป็นหนี้เป็นสิน มีเพียงข้าวของราคาแพงที่เขาเคยซื้อให้ แต่เธอก็ต้องทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้ว เงินทองที่บ้านก็ร่อยหรอมานานแล้ว นางมิเรียมสวยเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย ได้ข่าวคุณยุทธกับคุณหญิงเนตรมณีบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ได้ข่าวเลยค่ะพอเราเลิกกันก็ต่างคนต่างอยู่มีอะไรเหรอคะ โอ้ยตอนนี้เขาสองคนขายบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับญาติบ้านซอมซ่อแต่ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วเดินได้คุณวีรยุทธ์กำลังจะทำธุรกิจใหม่ โอ้ย ธุรกิจใหม่เศรษฐกิจแบบนี้ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆ ให้ตายก็กู้ฐานะขึ้นมาไม่ได้หรอกค่ะ โอ้ยอย่าดูถูกอดีตสามีแบบนั้นสิคะคุณน้องไม่แน่นะคะเขาอาจจะกลับมารวยขึ้นก็ได้ว่าแต่ คุณน้องเถอะค่ะมางานการกุศลแบบเนี้ยจะบริจาคสักกี่แสนดีคะจะได้เอาไปช่วยคนจนนะคะ100,000ก็แล้วกันนะคะ100,000ตายระดับคุณน้องมิเรียมจะแสนเดียวได้ยังไงคะขนาดน้องทอแสนน่ะยังบริจาคตั้ง500,000นะคะ ทอแสงบริจาค500,000เลยเหรอคะ ถ้างั้นมิเรียมบริจาค600,000ค่ะ โอ๊ยตายอกอีแป้นจะแตกสุดยอดเลยค่ะน้องมิเรียม <laughs> หุยบุญภาวาสนาส่งนะคะน้องมิเรียม มิเรียมยิ้มอย่างผู้ชนะเพราะเธอกลายเป็นคนที่บริจาคเยอะที่สุดจนใครต่อใครเอาไปพูด สำหรับเธอแล้วเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ มิเรียมกลับมาที่บ้านที่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเริ่มหายไป ตัวเองก็ต้องกินมาม่าเป็นอาหารหลักมาแล้วหลายวัน โอ้ยนางทอแสงนะนางทอแสงถ้าแกไม่บริจาค500,000ฉันก็ไม่ต้องบริจาค600,000เดือนนี้ทั้งเดือนจะเอาอะไรกินวะเนี่ยโอ้ยเบื่อชีวิตเส่งเคร่งนี่จริงๆฮัลโหลมิเลียม ดาด้าตายไม่คิดว่าจะมาเยี่ยมขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ไปหาเธอมาตั้งนาน ไม่เป็นไรจ้า มิเรียมเอ๊ะ บ้านแกดูว่างๆนะแปลกตาไปมากเลยเมื่อก่อนมานี่เฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านเลย โอ้ยไม่มีอะไรหรอกฉันน่ะโละเฟอร์นิเจอร์ใหม่พวกเก่าๆฉันเบื่อละมองแล้วก็ไม่สบายตาน่ะ รวยนะยาเปลี่ยนฟงเปลี่ยนเฟอร์ใหม่แล้วได้ข่าวว่าบริจาคการกุศลตั้ง600,000เอ๊ะ แล้วนี่คนใช้บ้านแกไปไหนเนี่ยฉันมานั่งรอตั้งนานจนคอแห้งไปหมดแล้ว ฉันให้ลางานน่ะสงสารพวกเขาไม่ค่อยได้กลับบ้าน อย่างนี้นี่เองถึงว่าไม่มีคนใช้เลย คนอื่นก็ช่างเมาได้ว่าแกน่ะกำลังถังแตก บ้าเอาอะไรมาพูดอย่ามานินทาอะไรฉันแบบนี้นะฉันยังรวยเหมือนเดิมอย่า นั้นสิฉันก็นึกว่าเรื่องจริงพอดีเสี่ยโกเมนน่ะเขาชอบแกมาตั้งนานแล้วได้ยินข่าวว่าแกถังแตก เขาก็เลยเสนอเงินมาให้อ่ะ โอ๊ยไม่เอาหรอกทั้งแก่ทั้งหนังเหี่ยวแล้วก็มีเมียแล้วด้วย แหมแก ก็อย่างว่านั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้จะทำอะไรอะไรอะไรกับแกนะเขาก็แค่ฝากบอกฉันว่าไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงกับเขาวันเดียวเขาให้กันล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเหรอ ใช่สิแกแค่กินข้าวนี่นา แต่คนรวยๆอย่างแกคงไม่สนหรอกใช่ไหมล่ะ ไม่หรอกแค่ล้านเดียวฉันหายใจทิ้งเดี๋ยวเดียวก็มาละ ฉันก็ว่าอยู่ยังไงยังไงแกก็เก็บนามบัตรเขาไว้ละกันเผื่อมีสาวๆสวยๆจะได้แนะนำเขาไป ดาด้าขอตัวกลับ ในขณะที่มิเรียมตาโต อุ๊ยแค่กินข้าวได้ล้านหนึ่งใครไม่เอาก็โง่ โธ่นางไฮโซจอมปลอมเอ้ยคนเขารู้หมดแล้วแหละว่าแกมันปลอม ทำมาเป็นใส่ซื่อเชื่อเถอะยังไงแกก็ไปแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสะใภ้ไซด์ไลน์ตอนที่8ค่ะมีคนถามว่าเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่ตอนจะมีทั้งหมด10ตอนค่ะก็ใกล้จะจบกันแล้วนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมเข้าไปดูที่ช่อง BBZ Gaming ด้วยนะคะ